สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อมื้อนี้สามคน
สามคนนะคะมื้อนี้กินข้าวเช้านะกับอีแม่นะคะมื้อนี้ป่นปลาตำบักถั่วพี่น้องปิ้งปลานี่แม่เพิ่นเฮ็ดสมเนื้อไว้พร้อมจ้ะเป็นเฮ็ดแต่เมื่อวานเนาะแม่ สมพอดีละ
เฮ็ดแล้วล่ะพอดีกินแล้ว มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันกับป่นปลาแซ่บๆตำบักถั่วก็มีพร้อมหัวผักพร้อม
เอาเลยเอาเลย ซิมเบิ่งจัก
มาเด้อมาเด้อ
ปลาเออ
แซ่บบ่แซ่บมื้อนี้ฝีมือเชฟแอลนะคะ
แซ่บๆนำกันมามามากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อืม
โดนๆ
โดนๆนี่สิ
แม่เพิ่นสิได้เข้าคลิปนั่นนะคะพี่น้อง
โอ้ยแซ่บๆมันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ป่นปลานี่แซ่บสุดยอดเลย
อืม
โตเฮ็ดให้สู้กินเนี่ย
มาค่ะ
อืม
มามา
อืม
คงใจแอลลวกโดนมาก
อืม
ผักหอมพี่น้อง
เปื่อยนี่แล้วก็กับเขียว <laughs> ดีค่ะ
อันนี้เขาเอิ้นผักยังไง
ผักอีลำก่อน
ผักอีลำลวกผักอีลำก็ผักหอมพี่น้อง
ใส่ตัวหนึ่งปลาก็แซ่บกันนี่ลำ
อืม
แซ่บแซ่บป่นปลาโดนๆจึงได้กินเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ได้กินน้ำลูกโดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยสมนานเลย
สมเนื้อพอดีกินเลย เมนูหลากหลายพี่น้องเห็นถามว่าพ่อไปไสคือบ่มากินน้ำใช่ไหม
ป่นปลา ป่นปลาลงเลย
พ่อมันไปวัดได้จ้ะ ไปวัดไป สังฆทานบ่แม่หรืออิหยัง
ไปปลูกต้นไม้
ไปปลูกต้นไม้ทอยพระน้ำ สังฆทานน้ำ ไทยไก่แท้สร้างกล่อง
อืม โอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ครับ ลงกินจ้ะ
อืม
ป่นปลาคอกับปลาดุก โอเค
โอเค
ปลาลงลี
ป่นบุกี้โตเล่น
หน้าฝน
เต็มถ้วยเลย
ปลามันบ่ใหญ่ครับยาม
อืมผักหอมพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
ถึงบ่
เพิ่งอยู่ลูก
อืม
อืม
ตำบักถั่วใส่ตอนปลาแดกน้ำเด้อใส่มักตอน
ใส่ปูดองแล้วมัน
บอก
ยังขายครีมอยู่เด้อพี่น้องเด้อจากหน้าขาวหน้าใสก็ซื้อน้ำอีกแน่
ที่แม่เพิ่งก็ใส่นะคะ
ใกล้ๆกันเออ
อืม
ทาแล้วหน้ามันบ่แม่นสิทาปรับขาวปรับเด้อมันก็ใช้เวลาอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
จ้า
อืมพี่น้องท่านใดสนใจครีมสลายฝ้าหน้ากระจ่างใสพี่น้อง
อืม อืม
ทักมาได้เด้อ
คนอายุหลายก็ใส่ได้นะคะผู้ชายใส่ได้นะคะ คนไหนที่มีปัญหาในเรื่องฝ้า คือจังแม่ก็หนาเกลี้ยงแล้วพี่น้อง
อืมไปกินหน้าดำหน้าขำแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
หนาเกลี้ยงหนาขาวแล้ว
ทากะไข่กลัวบ่ทาเนาะพี่น้องเนาะ อืม
ปิ้งปลารสพี่น้อง
อืม
<laughs> ปลารสหน่อย
จำปนหอมจัง
สมยากระแสบพี่พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
ก็ดีกินเลย
มีสมตรง
ป้ามากินข้าวเช้ามัน
มีแต่แนวแสบๆเนาะพี่น้องเนาะ
เหลือคลิปหน้าก่อนเอาพ่อมาขอกล่องน้ำ
อาหารบ้านเฮา สุดยอดละ
พ่อเขานี่ต้องซอยจุหน่อย
อื้อหือ มาแห้งเถอะเลย วานเมนเสิร์ตสบายนางมาให้ลูกตำส่งให้กินอยู่บ่
บอก
อืม
สบายหน้า
อยากเกิดไปแล้ว
พวกเขาคลิปนี้ต้องจำสบายหน้า
อืม
อืม อืม
เดี๋ยวก็แจ้งเดี๋ยวก็มืดเนาะกล้อง
ไม่ได้เอาล่าผาออกนะ แสง ฝนตกดีแห้งพี่น้อง ทั้งบ้านพี่น้องเป็นยังไงเนาะฟ้าฝน
รสชาติเป็นไงครับอันนี้
แซ่บเด้อ
กินป่นปลากระแสบก็ไม่ได้กินโดนนะ
กาดมันหวานเนาะ
หวานแซ่บแม่นบ่ ยับ
เออไว้นั่นละไว้นั่นละ
อืม
เอา
นะจะบ่ได้ยื้อไกล เอาน้องพี่น้อง
โอ้ย
ครับ
แม่ยื้อจังซี่มันไกล <laughs> ไม่ไกล อืม มันเด้อครับ
อุ้ยปลาเนี่ย
แซ่บเด้อ
ปลาคอด้วย
ผักอีลำ
พ่อปลาคอ
แม่นบ่
อืม ลำ
พ่อปลาคอกระโดดลูกกี่ได้ยินเสียงเบิ่มเลย
อืม
อย่านั่งสั่นลูกลงมา ลงมาข้างล่าง
ลงไปอยู่ไทยเดียว
อืม โอ้ตากล้อง ขนาดเลยตากล้อง
แซ่บแซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ยมันเด้อมันเด้อไก่สิเปิดไหลได้พี่น้องมากินน้ำกัน หลายๆคนฮะ
ปลาลูกไส้ตก หลังบ้าน ตัวบ่ทันใหญ่ เป็นยังได้สม สมงัว
ผมว่าก็แซ่บอยู่
เงียบไปเงียบมาเลยบ่
กำลังแซ่บพี่น้องเอ้ยเงียบเลย <laughs> กินข้าวแซ่บเด้อ
<laughs> กินอย่างเดียว
อืม
เงียบมันเป็นยังได้กินข้าวแซ่บ
อืม คือหนูแทบสิว่า กินน้ำเด้ปัจจุบันเด้เนาะมาเด้อ
มือส่วนกันผู้ใดสิมาเนาะ
เหลือให้กินน้ำเนาะ เมนูบานๆไปแสบไปพี่น้อง เพิ่นปลาลวกผัก
อืม โนบ้านเฮามันสิทำจังซี่ล่ะ
อืม
ของแซ่บอีสาน
ผู้ใดอยู่ถิ่นหม้องใดก็สิแนวแซ่บของเจ้าของแบบนั้นแหละติอันนี้ก็แนวแซ่บทั้งนี้
อืม อืม
<laughs> ป่นปลา
เป็น
ป่นปลาลวกผัก ผัก
อืม เอาไปห้อง
แซ่บ
เทน้ำให้แม่นะ
เดี๋ยว กินหลังคลิปต่อผมเนี่ย พี่น้องมากิน แซ่บๆกาดยามมื้อเช้า
นะคะพี่น้อง พาพี่น้องมากินข้าวเช้ามาเด้อพี่น้องจ้าข้าวเช้าข้าวเที่ยงหามากินน้ำกันจ้า นั่นละพี่น้องจ้าเมนูบ้านๆของเฮาเนาะจ้าป่นปลาตำบักถั่วปิ้งปลามีปลารสน้ำเด้อพี่น้อง ปลารสนะคะเอาสำหรับมื้อนี้เฮาสามคนนะคะ
สิได้ขอตัวลาพี่และน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า